จริงๆ แล้วเครื่องมือวัดผล Google SEM อ่ะอยู่ใน Dashboard Table ที่อยู่ใน Google Ads อยู่แล้ว ถ้าหากว่าอยากดูไวๆก็ดูตามนั้นเลยครับ Op Ad ปรับ Budget ดูในระบบได้เลยอันนั้นอันที่ 1 อันที่ 2 ถ้าหากว่าเราอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมคือ Google SEM อ่ะยังไงก็ต้องทำงานกับเว็บไซต์เนาะยิง ad ไปมันจะเข้าไปหน้า landing page หน้า landing page เหล่านั้นคนเขา interact กับตัวเว็บไซต์ยังไง คราวนี้ SEM อาจจะดูยากแล้ว ต้องไปดูที่ Google Analytics ที่สามารถดูเรื่อง behavior ได้ สามารถดูเรื่องแบบ page path อะไรต่างๆ bounce rate ได้นะครับของ Google Analytics คราวนี้ถ้าหากเราต้องการจะเริ่มทำ report เพื่อ visualize ให้ง่ายมากยิ่งขึ้น เครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยในการดู Data คือ Looker Studio ครับ ซึ่ง Looker Studio อ่ะคือหนึ่งใน Product ที่อยู่ใน Google อยู่แล้ว ดังนั้นการดึง Data จาก Google Ads ที่รู้ว่าคน interact กับ Ads ของเรายังไง Data Behavior ของคนที่ได้มาจาก Google Analytics สามารถเอามาเชื่อมต่อกันแล้วทำ Data Visualization สำหรับการวิเคราะห์ต่อไปในอนาคตได้ครับ
The Agency Talk Podcast.